พี่น้อง มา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  มาสัมผัสบรรยากาศ ลาทอกนาหัวหินโครงการใหม่ดาวรุ่งพุ่งแรงเป็นโครงการที่ บรรยากาศดี สุดๆเลยครับพี่น้อง มาสัมผัสไอโซนโอโซนพูดถูกไม่ถูกไม่ว่ากัน โครงการนี้มีแต่ความจริงใจ บรรยากาศดีอากาศดีหายใจเต็มปอด มาสัมผัสนะครับราคาย่อมเยา ของเรามี ขนาดที่ดินตั้งแต่หนึ่งร้อยตารางวาจนถึงขนาด สามไร่ มาเลือกชมกันได้นะครับ ราคาเป็นกันเองเป็นมิตรมากๆเลยนะครับ คุณท่านและคุณต้อยบริหารงานโครงการ ลูกพี่ใหญ่พี่แม่หน้าเขาใหญ่ที่ปรึกษาโครงการใหญ่ ผู้ ซึ่งวิเคราะห์แล้วโครงการนี้สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้ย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  เจอแล้วครับเจ้าสาว ตอนนี้รอเจ้าบ่าวนะครับ ที่ดินสวย ริมสระน้ำโครงการลาทอกนาหัวหิน สวยจริง ใครชอบบรรยากาศริมสระ จัดไปได้เลยนะครับ บริหารงานโดยคุณทัน และคุณต่อย ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เจ็ด แปด เก้า หก สาม ที่ดินอยู่แล้วรวยโชคดีมีชัย สวยจริงๆนะครับพี่น้อง
<laughs> ไม่ต้องตกใจค่ะคุณผู้ชม เสียงใครโมโหหิวโหตะโกนโหวกเวกโวยวาย พี่ชายเมย์เองค่ะซุปเปอร์ทันนะคะ ตอนนี้แกไปทำโครงการ จัดสรรที่ดินเปล่าแปลงเล็กๆอยู่ที่ชะอำค่ะคุณผู้ชม โครงการนี้เลยลาทอสคานาหัวหินค่ะ วิวภูเขาฉ่ำๆมีน้ำฉ่ำๆใสๆอย่างที่แกบอกนั่นแหละค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะได้ที่ดินเอาไว้สร้างบ้านเอาไว้เก็งกำไรนะคะหรือเอาไว้ทำเป็นพูลวิลล่าก็ได้ โครงการนี้ลาทัสคานาหัวหิน ติดต่อซุปเปอร์ทันพี่ชายของเมย์เองนะคะ เห็นไหมเหมือนกันเลย <laughs> ความเพี้ยนเหมือนกันเลย ฝากไว้ด้วยนะคะ ติดต่อเบอร์โทรนี้ได้เลยค่ะ ราคาเริ่มต้นอ่าลืมบอกไป ราคาเริ่มต้นนะคะ เพียง สามแสนเก้าหมื่น เท่านั้นเองกับโฉนดวิวสวยๆ โครงการลาทัสคานาหัวหินค่ะ